สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรบ้างกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าฟลอเรนติโน เปเรสนะครับต้องการเผชิญหน้ากับอเลฮานโด garnacho และก็อยากจะนัดพบปะหารือเพื่อคุยในการเซ็นสัญญากับเขานะครับในช่วงวันที่ 17 เมษายนนี้โดยว่ากันว่าทางเปเรสนั้นต้องการเซ็นสัญญากับปีกรายนี้มาร่วมทีมเรอัลมาดริดในซีซั่นหน้าและหวังว่าในการเจรจากับเขาตัวต่อตัวครั้งนี้จะสามารถโน้มน้าวใจนักเตะรายนี้ให้ย้ายทีมมาร่วมกับเรอัลมาดริดได้อย่างแน่นอนนะครับผมโดยนักเตะวัย 19 ปีรายนี้ถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้เพราะสามารถก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่แล้วก็ยังเป็นตัวจริงของแมนยูในเวลานี้อีกด้วยโดยผลงานของ garnacho ในสีเสื้อปีศาจแดงนะครับเขาก็ลงเล่นไป 38 นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้โดยยิงไปทั้งหมด 7 ประตูแล้วก็สามารถทำได้ 4 แอสซิสต์ซึ่งนะครับในนัดล่าสุดที่พบกับลิเวอร์พูลเนี่ย garnacho ก็ยังมีส่วนร่วมในการทำประตูชัยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ 4-3 ในช่วงทดเวลาพิเศษนะครับก็ตอนมารอดูกันนะครับว่าทางเปเรสเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจ garnacho ให้ย้ายไปสโมสรเรอัลมาดริดได้หรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอันนี้ก็ตามรายงานของ Defense Central นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าจนถึงตอนนี้ทางโซฟิยา อาราบัตและทางฟิออเรนติน่ายังไม่ได้รับการแจ้งถึงการตัดสินใจใดๆของสโมสรแมนยูอย่างไรก็ตามมีแนวโน้มว่าจะมีการตัดสินใจเร็วๆนี้และเป็นไปได้ว่าสโมสรแมนยูจะไม่เก็บนักเตะอย่างโซเฟีย อัมราบัตไว้กับสโมสรแมนยูต่อไปซึ่งคาดว่าพวกเขาอาจจะมองหานักเตะคนอื่นเข้ามาสู่สโมสรแทนที่เขานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของคริสเตียนฟ็อกนะครับผู้สื่อข่าวจากบิลที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูยังคงสนใจที่จะคว้าตัวโดนีนมาเร็วกองหน้าของดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งว่ากันว่านักเตะรายนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงระหว่าง sancho ดอร์ทมุนด์และก็สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าอามัดดีโลลงเล่นเพียง 46 นาทีในพรีเมียร์ลีกและลงเล่นเพียง 17 นาทีใน FA ครับโดยทางอามัดดีโลนั้นลังเลที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูในช่วงเดือนมกราคมและก็ยังมีข้อเสนอในการยืมตัวเขาจากหลายสโมสรในอิตาลีอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าอามัดดีโลจะมีความสุขที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและต้องการอยู่กับสโมสรต่อไปและจะต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงของเขาในทีมต่อไปนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเอริกคันโตนาตำนานกองหน้าแมนยูที่ได้ออกมาแย้มเป็นนัยยะว่าเขาพร้อมที่จะรับบทบาทที่สโมสรแมนยูภายใต้การนำทีมของเซอร์เจมส์แรตคลิฟเจ้าของร่วมคนใหม่ของสโมสรแมนยูนะครับโดยทางด้านคันโตนานะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการ Big Issue สั้นๆนะครับว่าผมไม่ชอบที่จะเป็นผู้จัดการทีมเลยจริงๆนะแต่ผมว่าการมาของนีออสเนี่ยจะสามารถพาสโมสรแมนยูประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนและถ้าหากว่าผมมีโอกาสได้เข้าไปทำงานที่สโมสรแมนยูผมจะไม่เลือกตำแหน่งผู้จัดการทีมอย่างแน่นอนเพราะว่าผมไม่ค่อยจะชอบเลยจริงๆแต่ว่าอาจจะเป็นตำแหน่งอื่นที่ผมจะเข้าไปทำนะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆนะครับของคันโตนาที่ออกมากล่าวนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าทางลุงเอริกคันโตนาจะมามีบทบาทที่สโมสรแมนยูอย่างไรและเขาจะสามารถปลุก DNA กองหน้าของผีแดงได้หรือไม่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของโกลนะครับที่ออกมารายงานว่า เวสตันแมคเคนนี่ผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติสหรัฐอเมริกาของสโมสรยูเวนตุสนะครับกำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุสในปี 2568 และก็ยังไม่มีแนวโน้มนะครับว่ายูเวนตุสจะต่อสัญญานักเตะรายนี้ออกไปหรือไม่โดยว่ากันว่าในตอนนี้นะครับมีสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างแมนยูฟูแล่มอาร์เซนอลที่สนใจนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับโดยนักเตะวัย 25 ปีรายนี้นะครับก็เคยใช้เวลายืมตัวในอังกฤษกับสโมสรลีดมาก่อนนะครับซึ่งมีแนวโน้มสูงมากที่เตะรายนี้จะได้ย้ายมาที่เกาะอังกฤษเพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับสโมสรในอังกฤษเนี่ยก็เริ่มจะให้ความสำคัญกับนักเตะรายนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของทีมทอนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรเอเวอร์ตันสามารถเรียกร้องค่าตัวของจาราดแบนเวสกองหลังเซนเตอร์แบ็กของพวกเขาซึ่งอาจจะเรียกค่าตัวของกองหลังรายนี้สูงถึง 80 ล้านปอนด์ก็เป็นไปได้หลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรแมนยูนะครับและก็ดูเหมือนว่านะครับในตอนนี้สโมสรแมนยูเนี่ยกำลังให้ความสำคัญกับนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากโดยสาเหตุที่ทำให้สโมสรแมนยูได้สนใจนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากนะครับก็เพราะว่าอายุอานามของเตะรายนี้เนี่ยก็เพิ่งจะ 21 ปีเท่านั้น โดยแนวทางในการสร้างทีมของเซอร์จิม แรตคลิฟนะครับเขาก็จะสร้างทีมโดยใช้ผู้เล่นอายุน้อยและจะเน้นไปที่ผู้เล่นสัญชาติอังกฤษเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งทางด้านเซอร์จิม แรตคลิฟนะครับก็ได้มองว่าหากได้ผู้เล่นสัญชาติอังกฤษมาร่วมทีมเนี่ยผู้เล่นเหล่านี้จะคุ้นเคยกับขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอังกฤษมากกว่าผู้เล่นสัญชาติอื่นนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของสกู๊ปนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดสามารถบรรลุข้อตกลงทางวาจากับนักเตะอย่างเบนติโตมันตาโตนักเตะวัย 16 ปีที่สามารถเล่นได้ทั้งปีกขวาและก็แบ็กซ้ายนะครับโดยว่ากันว่านะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนักเตะรายนี้จะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับสโมสรแมนยูและจะเข้ามาศึกษาต่อที่สโมสรแมนยูอีกด้วยแม้ว่านักเตะรายนี้นะครับจะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะฮะแต่ทว่านักเตะรายนี้เนี่ยก็ยังเลือกเซ็นสัญญากับสโมสรแมนยูเพราะมองว่าสโมสรแมนยูเนี่ยเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และก็สามารถที่จะมีอนาคตที่ดีกว่าสโมสรอื่นนะครับและในตอนนี้ทางสโมสรนั้นก็ได้เริ่มให้คำแนะนำนักเตะรายนี้เรียบร้อยแล้วซึ่งว่ากันว่านะครับทางสโมสรเนี่ยจะมีการฝึกซ้อมความเร็วแล้วก็จะมีการฝึกเทสร่างกายรวมถึงเทคนิคแล้วก็มีการ ฝึกจิตใจที่เข้มแข็งนะครับให้ยอมรับความกดดันจากคู่ต่อสู้ได้อะไรประมาณนี้นะครับแม้ว่าตอนนี้นะครับนักเตะรายนี้เนี่ยจะยังไม่ได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับสโมสรแมนยูแต่เขาก็มีโอกาสขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่หลายครั้งแล้วนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสร้างทีมมาเหมือนในยุคของป่าเฟอร์กี้ที่ป่าเฟอร์กี้สร้างทีม Class of 92 ได้หรือไม่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าเหล่าบรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต่างก็เรียกร้องให้สโมสรดึงตัวเมสันกรีนวูดกลับมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งโดยเหล่าบรรดานักเตะนั้นมีความรู้สึกว่าสโมสรควรจะให้โอกาสเมสันกรีนวูดอีกครั้งในการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ